Weightless feeling, holding your hands. We're laughing and crying, singing in those streets. Oh, I wish it could stay like this. Starlight's over the night, we sit right here.
เราผ่านอยู่ใช่ไหม
ผ่านอยู่ครับ
เออพาพี่เวียนหน่อยอย่างน้อย
ผมลงกับพี่เสีย
เอามาฉีดไปแล้วอุ่นใจ
ดีกว่าผม
เพื่อให้รถมันวิ่งได้
โทรเปลี่ยนเบรกหน้าเขาล้างให้พอดี
Will you stay forever here in my arms? Forever just how you are. Know that you will be never alone in the dark.
Fearless, regardless of obstacles in place. The strength that you give me, I ain't gonna waste. Birds, they sing in the morning. I can still feel you breathing on my chest.
นี่เราจะมาเที่ยวป่ากันนะครับเนี่ย
มาช้อปปิ้ง
พี่โอกว่าจะซื้ออะไร
ต่อเรื่องไอ้ทำความสะอาด
อ๋อ น้ำยาหล่อลื่นใช่ไหม <laughs> เจลหล่อลื่นเหรอพี่โอ
เกี่ยว
นี่เหรอพี่โอเจลหล่อลื่นพี่โอใช้แบบนี้เหรอ
35 บาท
หล่อลื่นใช่ไหม
ชิวๆพก
เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ KY แล้วเหรอ
เกี่ยวมันตั้ง
ใช้รุ่นนี้ไม่แสบเลย
<laughs>
มันมีไหมไฟฉายหลอดไฟ
Will you stay forever here in my arms? Forever just how you are. Know that you will be never alone in the dark.
หิวข้าวก็กินข้าวสิครับ
รับหน่อยครับโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับผมครับ
กดให้หน่อยครับเร็ว
โอ้ยไม่ต้องรีบ
เร็วเผื่ออยากโพสอยากเลย
ไม่อยากโพส
เอา
โพสไปเมียก็ด่า
เอาไม่โพส
เมียโกรธอีก
เชี่ยมาพร้อมกับตัวเหี้ยเลย
ไก่อร่อยอ่ะ
เอ้าแกยังไม่เสร็จเลยไม่มีคนมามอง
เรียบร้อย คืนนี้เป็นใครเป็น จะฝากรอยไว้ น่าจะพี่ต่อดิกด็อก
ครับมาดูหมากินโอ้ไม่ใช่ครับพี่โอครับ พี่โอกินอยู่ <laughs> อร่อยไหมพี่โอ
อะไรยังไม่เคี้ยวเลย ยังไม่เข้าปากเลยอะไรไปกัน
ไก่แดง แม่งไก่แดง
โอ้
ที่หายละ
โห
เลือกถูกชิ้นซะด้วยกู
ทำไมพี่
ไก่แดง
ไก่ไม่สุกอ่ะ
สุกอยู่
ได้อีก
ไม่อีกสองหัว
โอ้โหเอามาอะไรนักหนา
โอ้ยเหรอ
อิ่มแล้วครับลูก
ไง
ฮะท่อนนั้นหมดแล้วเหรอ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยพี่เอาไม่โดนให้มัน
พี่ไม่กินโยนให้
<laughs>
นอนนอน อันไหน
คาดหัว
เออพี่ซื้อก่อนนะ
ไม่
ไม่
ใครซื้อก่อนใครวะใครซื้อก่อนใครวะ
มันมีทริปหนึ่งที่เราเคยบอกเอ้าเหมือนกันเลย
อ๋อที่เราซื้อพร้อมกัน
ทริ ปไหนวะภูซาง
พูดทาง
ถ้าคุณคุยอยู่พี่ไม่เห็นพี่แซวพี่หงายลงไปนะ
จริงพี่มัน
ไม่แต่มันไม่นั้น เสียงถ่วงมันได้อยู่ เฮ้ยไม่มียุงว่ะหรือว่ายังไม่มา
ไม่แน่
ผมนอนอยู่ข้างในตอมจิกมุ้งผมเลย <laughs> อยากเข้าเลย
จุดเลย จุดเลยจุดเลย
ไม่แน่ไม่แน่
ตอนนั้นมันไม่มีเลย
เฮ้ย
ตกใจ
อะไรพี่โอ
ผีเสื้อกลางคืนเดินมาเกาะ
ข้าวเราจะไม่พอนะ
ไปมาเกาะขากูอีก
เยอะจัง
เกาแล้วขาก็อีก
เซ็ตของแม่งเหมือนไปเดินป่า ทั้งๆที่มีรถ
พี่มีหนังไก่
สวัสดีครับทุกคน เวลา ตี 5:45แต่ผมจะให้ดูอะไร หายเหนื่อยแล้วครับทุกคน
Sometimes when the sun's still up, I'll go outside and try to find the moon.
Then wait until the stars come out so everybody else can see it too. I know it's somewhere near. I promise you, my dear, I'll find it. You're always on my mind. You captivate my sky like lightning. I see you. I see you. I hope you never feel unseen when you illuminate the little things. Without the light you choose to be, we'd never find the diamonds in ravines. I know it's somewhere near. I promise you, my dear, I'll find it.
ตอนนี้พี่โอหายนะครับ หายไปเลย หายไปจากแมป
รอพี่โอแบบ
พี่โอไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน
หลุดไกลเลยพี่โออ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาช่วงหลุมของพี่โอแก ไปกับเราจะเร็ว
แง่มาแล้วเนี่ย
ไป
มาแล้วมาแล้ว ไปกันต่อครับทุกคน
You're always on my mind. You captivate my sky like lightning. I see you. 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 I see you.
Now it seems that you're not always aware what's going on inside my head. I love that I can hide in there without always getting asked where I was. So when I'm being stubborn, it's a sign that I care, 'cause I wouldn't make the effort if I was going somewhere. So when the lights die under the weather, would you see the imperfections as something to fix, or the love you wear on your sleeve? Does it mean more when you're holding me? Does it mean more when you're holding me? Does it mean more when you're holding me?